ในปัจจุบันสภาพแวดล้อมตามแหล่งน้ำต่างๆได้เสื่อมโทรมลงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับภัยธรรมชาติที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต้องเสี่ยงกับปัจจัยเหล่านี้ ซึ่งบ่อยครั้งทีเดียวที่ได้สร้างความสูญเสียให้กับผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและเพื่อรองรับกับความต้องการบริโภคสัตว์น้ำที่เพิ่มขึ้นในอนาคต กรมประมง โดยสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจึงได้พัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบน้ำหมุนเวียนขึ้นมา ซึ่งเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำโดยใช้น้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดด้วยวิธีต่างๆจนมีคุณภาพดีขึ้นแล้วหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ ปัจจุบันนี้การเลี้ยงสัตว์น้ำในรูปแบบนี้สามารถใช้เลี้ยงปลาได้ทุกช่วงวัย ทั้งที่มีขนาดเล็ก ขนาดที่ใช้บริโภค และขนาดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ การเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบน้ำหมุนเวียนนั้น ประกอบด้วยบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ ระบบกำจัดตะกอน บ่อกรองชีวภาพ ระบบฆ่าเชื้อโรค ระบบการให้อากาศ และระบบส่งน้ำ ได้แก่ท่อและปั๊มสูบน้ำ บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำควรเป็นบ่อกลม เนื่องจากการจัดการทำได้ง่าย เช่น การทำความสะอาด ขนาดของบ่อเลี้ยงขึ้นอยู่กับขนาดของสัตว์น้ำที่ต้องการเลี้ยง บ่อเลี้ยงปลานิ้ว ควรมีขนาด 5-10 ตัน บ่อเลี้ยงปลาเนื้อควรมีขนาด 10-30 ตัน ส่วนบ่อเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ควรมีขนาด 80 ตันขึ้นไป โดยบ่ออาจเป็นบ่อคอนกรีตหรือบ่อปูด้วยวัสดุกั้นน้ำ ระบบกำจัดตะกอน ส่วนนี้ทำหน้าที่กำจัดตะกอนโดยอาจสร้างเป็นบ่อตกตะกอนหรือใช้กระบวนการกรองผ่านผ้าใยแก้ว หรืออุปกรณ์กรองเช่น ดรัม ฟิลเตอร์ ส่วนถัดมาเป็นบ่อกรองชีวภาพ ส่วนนี้ทำหน้าที่เปลี่ยนแอมโมเนียและไนไตรท์ซึ่งเป็นพิษสูงต่อสัตว์น้ำให้เป็นไนเตรต โดยเป็นหน้าที่ของแบคทีเรียที่เกาะอยู่ตามผิวของตัวกรองชีวภาพ ในการเลือกใช้วัสดุเพื่อเป็นตัวกรองชีวภาพ ควรพิจารณาถึงพื้นที่ผิว อายุการใช้งานและราคา วัสดุที่ใช้เป็นตัวกลางชีวภาพนั้น สามารถซื้อหาได้ทั่วไป นอกจากนั้นยังสามารถใช้วัสดุจากธรรมชาติ พวกเปลือกหอยทะเลชนิดต่างๆ และหากมีงบประมาณเพียงพอ อาจติดตั้งระบบฆ่าเชื้อโรค ระบบติดตามคุณภาพน้ำและเตือนอัตโนมัติเพิ่มเติมก็ได้ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาด้านสุขภาพของสัตว์น้ำและปัญหาออกซิเจนที่ละลายน้ำไม่เพียงพอ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย ต้องตรวจสอบความพร้อมของส่วนต่างๆ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์น้ำลงเลี้ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่อกรองชีวภาพ โดยต้องรอให้ปริมาณแบคทีเรียเจริญเติบโต จนมีปริมาณเพียงพอที่จะกำจัดแอมโมเนียและไนไตรท์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้หมดไปได้ หรือเริ่มต้นการเลี้ยงปลาขนาดเล็กจำนวนน้อย ในการจัดการต่างๆระหว่างการเลี้ยง ปฏิบัติเช่นเดียวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำในรูปแบบอื่น ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารหรือการคัดขนาด เพื่อป้องกันการกินกันเองสำหรับปลากินเนื้อ ในการเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบนี้ต้องควบคุมคุณภาพน้ำให้เหมาะสม ทั้งต่อสัตว์น้ำและแบคทีเรีย จึงต้องตรวจวัดคุณภาพน้ำเป็นประจำทุกวัน ได้แก่ ปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำ pH ความเป็นด่าง และแอมโมเนีย สำหรับการจัดการปรสิตและโรค ควรเน้นที่การป้องกันมากกว่าการรักษา เนื่องจากเมื่อเกิดปรสิตและโรคแล้ว การจัดการค่อนข้างยุ่งยาก เพราะมีสัตว์น้ำอยู่หนาแน่น อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อตัวกรองชีวภาพได้ ซึ่งการป้องกันสามารถทำได้โดยหลีกเลี่ยงสัตว์น้ำที่เป็นโรคเข้ามาเลี้ยง ควรมีระบบกักกันโรค หรือตรวจสอบปรสิตและแบคทีเรียที่อาจติดมากับสัตว์น้ำ จากปัญหาสภาพแวดล้อม และภัยธรรมชาติต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สู่แนวทางการนำวิธีเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบน้ำหมุนเวียนมาปรับใช้ เกิดเป็นอีกหนึ่งแนวทางการผลิตที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อม ลดภาวะเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ ลดภาวะสู่สิ่งแวดล้อม และสร้างผลผลิตสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกร และผู้บริโภคชาวไทยได้อย่างยั่งยืน